สวัสดีค่ะ aumawasri ooneaklarp นะคะ เป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยค่ะ ทำโครงการเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ ในภาคครัวเรือนนะคะ ชื่อโครงการชีววิถีเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนค่ะ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ของการ เอ่อ อบรมนะคะ การเรียนรู้ ยี่สิบเอ็ด Days Abundance นะคะ เป็นความท้าทายของชีวิตมากในการที่เข้าร่วม ยี่สิบเอ็ด วัน ครั้งนี้เป็นครั้งที่สิบ ถ้านับจากปัจจุบันย้อนหลังกลับไปนะคะ ก็เราก็จะรู้สึกว่า อืม ไม่น่าเชื่อนะว่าเราผ่านมานานขนาดนี้ เราก็ยังเรียนรู้ได้อย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ แล้วก็อย่างที่ท่านดอกเตอร์กฤษกล่าวไว้นะคะ ครั้งแรกเป็นอะไรที่ตื่นเต้นท้าทาย แล้วก็สนุกสนาน เราพบเจออะไรใหม่ๆง่ายมาก แต่พอครั้งที่สอง ครั้งที่สาม ครั้งที่สี่ จนมาถึงครั้งนี้ครั้งที่สิบเนี่ย เหมือนเรามีประสบการณ์อยู่ส่วนหนึ่งอะ แต่เราก็ต้องทำเป็นว่าเรา ไม่ได้เรียนรู้อะไรมาก่อนเลย เราเป็นการเรียนรู้ใหม่เสมอ ปรากฏการณ์ใหม่ๆเสมอ เรื่องใหม่ๆเสมอ ทั้งนั้นที่เป็นเรื่องเดิม หลายๆเรื่องนะคะ มันจะเป็นบทพิสูจน์ให้เราเห็นว่า แม้ว่าเราจะทำใจได้บ้างแล้วในบางเรื่อง ปล่อยวางไปแล้วบางเรื่อง สามารถ จิตนิ่ง มีสติ รับรู้เรื่องต่างๆ ได้อย่างดีขึ้นนะคะ มีการมีสติในการรับมือเรื่องต่างๆดีขึ้น แต่มันไม่ได้เป็นไม่ได้ว่าแปล แปลว่าครั้งหนึ่งเราผ่านไปแล้ว ครั้งต่อมาเราจะยังผ่านมันไปได้นะคะ เพราะว่าพอเราเผชิญกับภาวะ ภาวะที่กดดัน รุมเร้า แม้ว่าเราจะมีสติค่ะ เราก็ยังปล่อยวางไม่ได้ เราไม่ได้ทำได้ตลอดเวลานะคะ เรายังคงต้องฝึกฝน เพราะว่า ทุกบทเรียนทุกเรื่องราวผ่านเข้ามาท้าทายชีวิตเราทุกวัน ทุกวิ- ทุกเวลาทุกวินาที อยู่ที่เราค่ะ ว่าจะมีสติ แล้วก็มีทักษะในการปฏิบัติต่อสิ่งนั้นๆยังไงนะคะ ทุกวันมีเรื่องหาเราทุกวันนะคะ แต่ว่าเราจะทำอย่างไร เอ่อ รู้สึกอย่างไรกับเรื่องเดิมๆ หรือภาวะใหม่ๆ กับคนใหม่ๆ หรือเรื่องเดิมกับคนใหม่ๆ มันมีตลอดเวลาละค่ะ ตราบเท่าที่เรายังมีชีวิตอยู่นะคะ ก็เป็นบททดสอบ ที่เวียนผ่านเข้ามาให้เราได้เรียนรู้ตัวเอง รู้จักตัวเอง ยี่สิบเอ็ด วันผ่านไป ทุกๆวันมี มีการเรียนรู้ มีเรื่องราวใหม่ๆให้เราได้เรียนรู้เสมอ เรามีสติมากขึ้นนะคะ เรามีสติมากขึ้น เรามี เรามีความชัดเจนในตัวเองมากขึ้น เราเห็นตัวเองมากขึ้น เราเข้าใจตัวเองมากขึ้น สิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกได้นะคะ ก็คือ วันนี้การ สิ้นสุดนะคะ การจบลง มันคือการเริ่มต้น เริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง ทุกๆการเรียนรู้มีการเริ่มต้นในการเรียนรู้ มีจุดสิ้นสุด และก็มีการเริ่มต้นใหม่ เหมือนหลักขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พูดที่กล่าวไว้นะคะ คำสอนก็คือเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ณ จุดเริ่มต้นมันก็คือเกิดขึ้นค่ะ ตั้งอยู่คือการเรียนรู้ไปเรื่อยๆค่ะ ดับไปก็คือสิ้นสุดการเรียนนะคะ สิ้นสุดการเรียนการ การ อ่า สิ้นสุดการเรียนนะคะ สิ้นสุดการเรียนแล้วก็ต้องเริ่มตอนเริ่มต้นใหม่ในวันใหม่ๆ ครั้งใหม่ๆต่อไป แล้วก็ สิ่งที่เราสังเกตคือ เราสังเกตได้ว่าทุกๆบทเรียนทุกๆบททดสอบเนี่ย เรารับมือได้ดีขึ้น เรา ขำๆตัวเองมากขึ้นในบางเรื่องราวนะ แล้วก็เห็นว่าหลายๆเรื่องมีเรื่องตลกตลกแอบแฝง แฝงอยู่เล็กๆน้อยๆให้เราได้แบบคลึกครื้นนะคะ เพราะว่า ในดีมีเสีย ในเสียมีดี ในวิกฤตมีโอกาส ในโอกาสก็มีวิกฤตค่ะ เราก็พบเจอหลายๆเรื่อง บางครั้งเรารู้สึกแบบ มันตีบมันตันเหลือเกินนะ แต่เอ๊ะ สังเกตดูนะคะ บางทีคนข้างๆเนี่ยค่ะ ที่เขามองเราอยู่เนี่ย เขาพร้อมจะช่วยเหลือเรานะ บางทีเราไม่ได้ร้องขอนะคะ แต่เขาก็มาเมียงเมียงมองมองเรียบๆเคียงๆ มีอะไรจะให้ช่วยหรือเปล่า อ่ะ อันนี้นะคะ เรา เราสัมผัสได้ คือเมื่อไหร่เนี่ยที่เรามีสติ นะคะ แล้วก็มีจิตใจที่อบอุ่นและกว้างขวางมากพอ สื่อตรงกับจักรวาลได้ แล้วเรารู้สึกว่าเรา มีความสมบูรณ์ อุดมสมบูรณ์ในตัวเอง และพร้อมเป็นผู้ที่พร้อมจะให้ เป็นผู้ที่พร้อมจะรัก เป็นผู้ที่พร้อมจะให้ เชื่อเลยค่ะ ทุกอย่างมันสื่อถึงกันได้หมด เมื่อสื่อถึงกันได้แล้วเนี่ย คน คนรอบข้างเนี่ย เขาก็ดูเราอยู่เสมอแล้วค่ะ เหมือน เหมือนกับที่เราดู ต่อให้เราไม่สังเกตนะคะ เราไม่ได้จ้องไปจับใครนะคะ แต่เราก็เห็นคนรอบข้างอะ เราก็เหมือนกันค่ะ เราก็เป็นคนรอบข้างของเขา เขาก็เห็นเราเหมือนกัน เพราะฉะนั้นส่วนหนึ่งคือเขาเห็นการเปลี่ยนแปลงของเรา ไม่ว่าเขาจะรู้สึกว่า เอ๊ะ เรามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหนก็แล้วแต่ ลึกๆเราเองบางทีเราก็บอกไม่ได้ว่า เราเปลี่ยนอะไรบ้าง ตรงไหนบ้าง แต่ลึกๆเราก็รู้ค่ะว่าเราเปลี่ยน อันนี้ขอเรียนเชิญนะคะ ท่านใดที่ยัง ชอบการเรียนรู้ ศึกษาการเรียนรู้ แล้วก็ เขาเรียกอะไรล่ะ ไม่หยุดนิ่งอะค่ะ เป็นคนที่ไม่หยุดนิ่ง พร้อมที่จะเรียนรู้ ศึกษาเรียนรู้ ท่านใดต้องการเรียนรู้นะคะ แนะนำค่ะ เข้าโปรแกรม ยี่สิบเอ็ด Day Abundance เป็นความมหัศจรรย์ของตัวท่านค่ะ ที่ท่านจะได้ค้นพบว่าในชีวิตท่านเนี่ยมีเรื่องราวอีกเยอะแยะมากมายเลย ที่มัน มันเกิดจากภายใน ไม่ต้องรอวัตถุภายนอกละค่ะ สิ่งที่จับต้องได้เป็นเพียงกายภาพเท่านั้นค่ะ ความอุดมสมบูรณ์อยู่ภายในใจของท่านค่ะ ความสุข เกิดได้เสมอในใจของท่าน วันนี้ไม่ว่าท่านจะเรียนรู้ เลือกที่จะเรียนรู้ หรือ เลือกที่จะไม่เรียนรู้อะไร แต่เชื่อเถอะค่ะ ทุกเรื่องราวจะผ่านเข้ามาให้ท่าน ยังคงได้เรียนรู้เสมอ แค่ท่านตั้งใจหรือไม่ตั้งใจเท่านั้นเองนะคะ แล้ว ในมุมมองความรู้สึกต่างๆที่ดีๆของเรานะคะ ก็จะเริ่มเติมเต็ม ถูกเติมเต็มแล้วก็ จากตัวเองนะคะ ถูกเติมเต็มจากตัวเอง การเรียนรู้จากตัวเองแล้วเนี่ย ยังมีเพื่อนๆในห้องที่สนใจเรื่องการเรียนรู้และพร้อมที่จะเรียนรู้เนี่ย บางเรื่องเรามองเห็นค่ะ เราไม่ได้เห็นทุกรายละเอียดหรอกนะคะ บอกเลย ในทุกๆเรื่องราว เพราะว่าเดี๋ยวนี้คนสมาธิสั้น เรียนรู้สั้น ชอบอะไรที่เร็วๆด่วนๆ แต่ในความเป็นจริงค่ะ เร็วด่วนมันก็ดีนะคะ แต่บางทีมันเร็วไปค่ะ เราจับความรู้สึกอะไรไม่ได้ เราไม่ได้รู้สึกประทับใจ มากพอ มันเร็วมันด่วนค่ะ บางครั้งช้าลงมานิดนึง ทำไมหลายๆคนถึงบอกว่า slow life มันดี slow life มันดี ไปช้าๆค่ะ มีสติค่ะ อยู่กับธรรมชาติค่ะนี่นะคะ เห็นดอกไม้ไหมคะ ดอกไม้ข้างหลังสวยงามมาก เราชื่นชมกับธรรมชาติรอบข้างค่ะ ชื่นชมกับคนรอบตัวค่ะ เรารักคนรอบข้างค่ะ เรารักสิ่งแวดล้อมค่ะ เรารักทุกอย่างที่อยู่รอบตัวเราค่ะ นกผ่านไปบินผ่านไปก็ดีค่ะ ฟ้าใสก็ดีค่ะ ฝนตกก็ดีค่ะ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นมาบนโลกล้วนประกอบกันให้มันอุดมสมบูรณ์ ทุกสิ่งล้วนดี เพราะฉะนั้น วันนี้ที่เราได้เจอกันถือว่าเป็นโชคดี โชคดี โชคดี อภิมหาโชคดี มหาอมตะโชคดีนะคะ เชื่อเถอะค่ะ ความมหัศจรรย์จะเกิดกับคุณแน่นอน วันนี้คุณโชคดีมากที่คุณได้มาดู คลิปวิดีโอนี้นะคะ และถ้าคุณสนใจในการเรียนรู้ แนะนำค่ะ ยี่สิบเอ็ด Days Abundance โปรแกรมฝึกฟรี สมัครฟรี ฝึกฟรี สิ่งที่คุณลงทุนนะคะ คือ หนึ่ง สมอง สอง มือ และเวลา แบ่งเวลาให้เขาค่ะ เมื่อคุณเลือกแล้ว คุณแบ่งเวลาให้เขา คุณจะได้เรียนรู้ ตัวคุณ คนแวดล้อมสิ่งรอบข้าง จะเข้าใจอะไรมากขึ้นอีกเยอะเลย นะคะ เป็นกำลังใจให้กับหลายๆท่านที่ยัง มีความวุ่นวายสับสนในชีวิตนะคะ ซึ่งก็ วูก็ยังคงมีความวุ่นวายสับสนในชีวิตนะคะ แต่เราก็ยังมีความสามารถในการที่จะดึงสติกลับมา แล้วก็ ปรับจูนความคิดตัวเอง นั่งสมาธินะคะ กิจกรรม ยี่สิบเอ็ด วันไม่ได้มีอะไรเยอะแยะ มีบทสรุปให้ฟัง บทภาวนาให้ให้ให้ท่อง ท่านใดไม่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 สะดวกไม่ถูกอัธยาศัยก็ไม่เป็นไร มีการบ้านให้ทำ วันนี้เรารู้สึกเหมือนเรากลับเป็นเด็กอีกครั้ง มีความรู้สึก มีความสุข มีความรู้สึกย้อนย้อนวัย ทุกการเรียนรู้มีความมีความตื่นเต้นนะคะ แล้วก็ได้ประโยชน์อะไรดีๆเสมอ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านและขอให้ทุกท่านมีความสุขโชคดี แวดล้อมด้วยความรัก นะคะ แวดล้อมด้วยความรัก มีความสุข มีสุขภาพที่แข็งแรง นะคะ แล้วก็ คาดหวังว่าจะได้พบเจอทุกท่านในห้อง ยี่สิบเอ็ด Day Abundance ในครั้งต่อๆไปนะคะ วันนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอบพระคุณทุกท่านที่แวะเวียนเข้ามาดู หรือแม้แต่กดไลค์นะคะ กดไลค์ให้กำลังใจกับอุนะคะ แล้วก็อุก็ยังคงจะฝึกต่อไปในครั้งหน้าเป็นครั้งที่ สิบเอ็ด ให้กำลังใจทุกท่านค่ะ มีความสุขทุกท่านค่ะ ขอบคุณนะคะ วันนี้มีความสุขแล้วก็โชคดี แวดล้อมด้วยผู้คนที่คุณรักและ รักคุณ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ